บูชาเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อน
เราตั้งใจมาไหว้มาขอ
จ้า
ให้ทานอาหารปลาไหว้แม่ตะเคียนไหว้ไข่แลกเหรียญใส่บาตรนะทำบุญได้เลยนะครับ
ขอรองเท้าแดงตามรูป
แก้วมรกตและรับเหรียญหลวงพ่อปากแดง ซึ่งเหรียญ
นี้กันก่อนเลยจ้าชุดละสามสิบบาทค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่แล้วมาบูชาเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนเลยจ้าชุดละสาม ไปน้ำว้าทูบเทียนทองน้ำแดงก่อนเลยจ้าชุดละสามสิบบาทค่ะ เครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนเลยจ้า ค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะน้ำแดงคนละขวดกล้วยคน
แล้วเราก็จะได้ไปปิดทองปิดทองแล้วเราขออานิสงส์ขออานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ อ่า กลับไปบ้านก็อธิษฐานนะนะอธิษฐานก่อนนอนตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อนะครับขอหูทิพย์ตาทิพย์ถ้าใครมีโชคลาภมีบุญกับหลวงพ่อให้ซื้อ เองถูกเองรวยเองนะมันเป็นปัจเจกบุคคลนะครับเราจะไปบอกใครไม่ได้นะปัจเจกบุคคลหมายว่าเฉพาะบุคคลแล้วแต่บุญใครบุญมัน แล้วบุญทองก็ขออานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ บุญนะบุญทองก็บุญ ขออานิสงส์นะถ้าเราไม่มีเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราขออานิสงส์
มาบูชาเครื่องสักการะด้านนี้กันก่อนเลยจ้าชุดละสามสิบบาทค่ะ กล้วยคนละตะกร้าค่ะยกกันเป็นชุดเลยจ้า
ทรัพย์ให้กลับไปครับหยิบจับอะไรขอให้เงินแต่ทองเลื่อนหายที่ติดก็ติดตัวไว้นะ